คือเราจะต้องฝึกตัวเองให้มีนิสัย ที่จะขอบคุณ วันทุกวันตั้งแต่ลืมตาตื่นอะ อาจจะเป็นการเฮ้ยขอบคุณวันนี้นะ วันที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ขอบคุณวันนี้นะ วันที่ฉันได้รับแต่เรื่องราวข่าวดี ขอบคุณวันนี้นะ ที่ยังคงทำให้ฉันยังมีชีวิตอยู่ ได้มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆมากมาย ขอบคุณวันนี้นะ วันที่ความโชคดีในทุกด้านของชีวิตเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา มันจะเป็นการขอบคุณที่แบบเฮ้ยขอบคุณเพื่อให้เข้าถึงความรู้สึกของการซาบซึ้งใจ อ่ะขอบคุณจนกว่าคุณจะรู้สึกว่าได้รับมันจริงๆอะ ขอบคุณให้เข้าถึงของความรู้สึกซาบซึ้งใจได้รับเรียบร้อยแล้ว สิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่สร้างวันที่ดีให้กับคุณได้ทั้งวันเลย และมันจะยัง รักษาพลังงานที่ดีให้กับคุณได้ทั้งวันด้วย คุณลองฝึกตัวเองจนเป็นนิสัยแบบนี้ทุกวันทุกวัน แล้วคุณจะค้นพบว่าเฮ้ยวันทุกวันของคุณอ่ะมันเป็นวันที่ยอดเยี่ยม มันเป็นวันที่ดี มันเป็นวันที่คุณได้รับแต่เรื่องราวข่าวดี มันเป็นวันที่คุณได้เจอแต่สิ่งดีๆอ่ะ ลองดูค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ